โอ้สวยมากเลย น่ารักมาก ขาออกค่ะ เออ <laughs> ต่างบ้านต่างเมืองแล้วมันแปลกหูแปลกตา ก็เลยถ่ายมาฝากค่ะ สวยงามมาก นี่ก็อีกมุมหนึ่งคนละฝั่งทางที่เราไปทานอาหารค่ะ เราก็ย้อนมาทั้งสองทางเลยค่ะ สวย สวยแปลกตา <laughs> เดินตามคุณลุงค่ะ เราก็มาเดินชมเดนมาร์กค่ะ ตลอดเส้นทางที่เราเดินมา บ้านจะมีสีเดียวกัน หลังคาก็จะเป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็บ้านก็เป็นสีน้ำตาลเหลือง ทุกหลังเลยค่ะ เฉพาะที่นี่เดินมานี่ทุกบ้านเลย ตอนแรกๆก็ไม่เป็นไม่ได้ถ่าย แต่ว่าเออ ถ่ายสักหน่อย มาฝากเพื่อนๆนะได้ชมว่าเออบ้านเขาสีเดียวกันหมดเลยค่ะ ทั้งหลังคาแล้วก็สีบ้าน เดินตลอดเส้นทางเราเดินมาไกลมากแล้วนะคะ เนี่ย คือเดินไปเรื่อยๆ เป็นการออกกำลังกายบรรยากาศมันดีอะค่ะ ไม่เป็นก็ไม่เคยมาก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วย จะมุมไหนซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็จะเป็นบ้านแบบเดียวกันหมดเลยค่ะ และบ้านเขาไม่ได้สร้างด้วยไม้เขาสร้างด้วยอิฐ คือบ้านปูนบ้านอิฐบ้านปูนนะคะ เป็นตึกๆไม่เหมือนประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์นี้ส่วนมากสร้างด้วยไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ไม่ทราบว่าเหตุผลอะไร อาจจะไม่มีป่าไม้พอที่จะมาสร้างบ้านป่าไม้คงจะน้อย เขาก็เลยสร้างบ้านด้วยอิฐด้วยปูนค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสไตล์ของเขาค่ะ คุณลุงก็เดินไปก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นอาร์ตที่ฝั่งทะเลชื่อ Skagen คุณลุงก็เดินตรงไปที่ทะเล มีเรือจอดหลายลำค่ะ แต่ว่าเป็นเรือคนงานคือเรือทำงานค่ะ ดินทราย สวยสวยงามมาก โอ้ไม่เคยไม่เคยมาที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ พรุ่งนี้อาจจะกลับมา อันนี้เป็นวันแรกก็เลยถ่ายมาให้ได้ชมด้วยค่ะ โอ้ดินทรายทรายละเอียดมากเลย ไม่ได้ใส่รองเท้าเปิดมา เป็นยังไงเนอะทรายเข้ารองเท้าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็มาใกล้ทะเลแล้วค่ะ บรรยากาศดีคนเขาอาบแดดกันเยอะเลยค่ะ ฝั่งนู้นแต่ไม่เป็นไม่ได้ซูมให้ชมนะคะ ดินทรายสวย ดินทรายละเอียดมากเลย บรรยากาศก็ดี โอ้โหคนนอนตากแดดกันเต็มเลยค่ะ ส่วนมากจะมาจากประเทศอื่น ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย นี่ฝั่งที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ค่ะ คนอาบแดดกันเยอะทั้ง บนฝั่งและข้ามแม่น้ำ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศไหนๆก็มาที่นี่แล้วที่นี่ เป็นสถานที่ที่มีชื่อดังมากค่ะ คนนอร์เวย์เข้ามาที่นี่กัน คุณตาที่แม่เพ็ญไปทำงานบ้านให้ลูกเขาก็อยู่ที่นี่ค่ะ คือเขามีบ้านอยู่ที่นี่บ้านสองหลัง หลังหนึ่งที่นอร์เวย์หลังหนึ่งอยู่ที่นี่ เป็นบ้านพักร้อนแล้วก็อยู่ด้วย โอ้ยคนอาบน้ำอาบแดดกันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ทะเลที่เดนมาร์ก ถ่ายแต่คุณลุงภาพตัวเองไม่ได้ณสถานที่ตรงนี้ที่แม่เพ็ญกับคุณลุงเดินมาตรงนี้ค่ะ ที่เห็นเป็นปูนนั้น แม่เพ็ญไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกๆก็เลยจะถ่ายตอนนี้ มันเป็น ช่วงสงครามช่วงหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่คนเดนมาร์กสร้างขึ้นนะคะ คือชาวเยอรมันตอนนั้น สงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เขามายึดเดนมาร์กแล้วก็สร้างเอาไว้สร้างเอาไว้แล้วก็ ปูนนี้เป็นกำบังที่แน่นหนา แล้วก็จะมีปืนส่องไปทาง ทะเล เพื่อที่จะเตรียม ตัวยิงทุกลำ ที่เขาไม่รู้จักนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานที่ที่เกิดสงครามมาก่อน ที่เห็นเขากำบังเอาไว้ก็ เกี่ยวกับสงครามทั้งนั้นเลยค่ะ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ไม่ได้ถ่ายมาตั้งแต่แรกถ่ายนิดเดียวมาฝากค่ะ เราได้ออกมาเดินตอนเย็นค่ะ คือกลางวันกลับไปเลยไปพักผ่อน ก็ไปหลับ นิดหน่อยตอนเย็นออกมาก็ กะว่าจะมาหาอาหารทะเลทานกันค่ะ ปิดเพราะว่ามันสามทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ ครัวปิดแต่ว่าเขายังเปิดบาร์เปิด ให้ดื่มอะค่ะ ตกลงอดเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องทานอาหารเย็นแต่เราก็อิ่มกันหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือ โหเรือเล็กเล็กเรือเล็กเรือใหญ่คนทำหา ทำอาหารกินข้างในกันหอมฉุยๆเลยค่ะ นั่งข้างในทานอาหารกันมีความสุขกัน
The chili oil, please. Yeah.
ว้าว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 มาแล้วค่ะพิซซ่าของแก ส่วนนี้ก็ของ ส่วนอันนี้ก็เป็นของแม่เพนค่ะเป็นกุ้งค่ะ น่าทานไหมคะ เรามาทานอาหารรอบดึกค่ะ อาหารรอบดึก เพราะว่ามัวแต่ไปเดิน โตเตโตเตร้านสุดท้ายก่อนที่จะปิดครัว เป็นกุ้งของแกของ ของแกพิซซ่าของแม่เพ็ญกุ้งค่ะ มากาทานด้วยกันค่ะ